ค่ะวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้ดูวิดีโอนะคะเรื่องเกี่ยวกับแรงดึงและแรงผลักนะคะอ่าประกอบหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะทีนี้พอดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำใบงานไปพร้อมกันนะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วดูได้เลยค่ะ สวัสดีครับนักเรียนป .3 าาทุกคนพบกับอักษรออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ที่เรารอคอยนะครับกับหนังสือเล่มน,นี้ครับหนังสือ วิชาศาสตร์ปสาเล่มที่1ของอ,กอักษรนะครับเรารอคอยวันนี้มานานแล้วเพราะเราจะขึ้นหน่วยใหม่นะครับนี่เลยนะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่4ี่ครับเรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับบทที่1กันเลยครับผมชื่อว่าแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุวิ เมื่อกี้หน่วยการเรียนรู้ที่4มีคําว่าแรงมีคําว่าการเคลื่อนที่และชื่อบทก็มีคําว่าแรงแล้วก็มีคําว่าการเคลื่อนที่แปลว่า2คําเนี้จะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนเลยถูกไหมครับ อาล่ะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเรามาศึกษากันเลยครับกับคาบเรียนแรกของพวกเรานั่นก็คือแรงดึงและแรงผลักครั้งที่หนึ่งครับมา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 เริ่มเลยตื้นนะครับมาดูคำศัพท์น่ารู้นะครับในหน่วยนี้ครับว่ามีคำศัพท์แบบว่าภาษาอังกฤษอะไรที่ควรรู้บ้างนะครับแตรมแตรมแตรมช่วบคำศัพท์ครับ M O T I O N ครับ Motion นะครับ Motion แปลว่าอะไรเอ่ยการเคลื่อนที่นะครับ Motion การเคลื่อนที่เคลื่อนยี่ยังคำดีไหม Slow Motion นะครับโอ้ตอนนี้บัวขาวสืบไปแล้วบัวขาวสืบไปออกหมัดหน้าทิ้งหมัดล่างโอ้ยล่วงแล้วครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นเร็วมากนะนะครับในทีวีก็จะต้องมีการทำไมเอ่ย Slow Motion คือแบบให้เคลื่อนที่ช้าปึ๊บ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 ปึ๊เป็นคูแม็กโดนบัวขาวต่อยครับปึ๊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 บ ปปปึ <ermo> ึึ well ๊๊๊บบบเห็นไหมสโลโมชันนะมชันคือการเคลื่อนที่ครับกูแม็กไม่เอาช้าๆผมขอแบบเร็วๆนะครับนี่เลยครับสปีดอัพเร็วขึ้นนะครับ S นะครับ P W E D สปีดนะครับอัพนะครับก็ขึ้นใช่ไหมสปีดอัพเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น่าสปีดอัพ คุณพ่อคะ่ะขับรถช้าตั้งค่ะสปีดอัพหน่อยอ่านะครับต่อมาคุณพ่อขับเร็วมากเริ่มกลัวแล้วบอกคุณพ่อสโลว์ดาวนะครับ s l o w นะครับ d o w n สโลว์ดาวนะครับแปลว่าทาให้ช้าลงเครื่องที่ช้าลงนะครับแล้วต่อมาขับว่าเต a t i ชั่น y นรีนะครับ stationary ่า s t a t i o n a r y ครับ stationary ก็คืออะไรเอ่ยการหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ ได้นะครับต่อกันเลยครับเรื่องของแรงนี่ทำไมต้องมีรูปนี้ครับครูแม่ครับเป็นรูปคุณแม่นะครับเข็นรถเล่นนะครับนี่คือแบบว่าอยากมีรูกก็เลยซื้อรถมาซ้อมเข็นก่อนนะนะครับเวลาเข็นรถเป็นไงเอ่ยออกแรง อึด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 โอ้แสดงว่าเมื่อออกแรงแล้วเนี่ยนะครับวัตถุก็จะเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมโอเคนะครับพูดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเมื่อออกแรงแล้ววัตถุที่อยู่นิ่งก็จะเริ่มเกิดการเคลื่อนที่แต่ว่าอยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าแรงเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ทําให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่เพราะจากที่วัตถุเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่เราออกแรงก็อาจทําให้วัตถุ เร็วขึ้นหรือช้าลงหรือหยุดนิ่งหรือเปลี่ยนทิศทางก็ได้โอ้ยแป๊บบนึงครูแม็กซ์ฟังไม่ทันครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับเราจะค่อยๆไล่เรียงลําดับความรู้กันเลยนะครับอ่านะครับเข้าใจคําศัพท์แล้วมานี่เลยแล้วโอ้โหชอบมากเลยครับชวนอ่านชวนคิดก่อนเรียนนะครับการ์ตูนที่เราชื่นชอบติดตามกันเลยนะฮะมาตอนทําอย่างไรให้วัตถุเคลื่อนที่มาดูคุณครูนะค,ครับนี่เรียกนักเรียนมาเข้าแถวเลยกลุ่มละสี่คน นะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนซ้อมเสียงคุณครูก่อนคุณครูเป็นผู้หญิง <c oughs> วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรงที่ทําให้วัตถุก็ไมารับไม่ไหวเจ็บคอนะครับเอาละ,ะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรงที่ทําให้วัตถุกเกิดการเคลื่อนที่คุณครูจะสอนเรื่องแรงนะครับคุณครูบอกว่าไงเอ่ยนะครับให้แต่ละกลุ่ม ส่งตัวแทนออกมาต่อยกันใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ส่งตัวแทนออกมาทําไมเอ่ยอ่าออกมาเคลื่อนย้ายกล่องนะครับโดยให้สังเกตนะครับว่าออกแรงอย่างไรก็ได้นะครับที่ทําให้กล่องเคลื่อนที่เนี่ยสังเกตสิว่าออกแรงอย่างไรเนี่ยนะครับให้กล่องเคลื่อนที่โอเคนะครับอ่ะมากเลยแบ่งกลุ่มละกลุ่มละ4ี่คนนะครับ ไม่ใช่ต่อสู้กันนะครับนี่นะครับแบ่งกลุ่มมาผักกล่องนะครับกับดึงกล่องเริ่มเลยหนึ่งสองสามเริ่มครับปื๊ดมาแล้วครับชืบชืบสังเกตตรงมือนักเรียนครับสังเกตตรงมือนักเรียนผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเอามือไปไปแตะกล่องไปแตะกล่องไม่ได้จับนะครับจับคืออย่างนี้จับจับอันนี้แค่แตะแตะ นักเรียนดูรูปนี้ครับเขาเอามือไปแตะกล่องแล้วเขาผลักหรือดึงดาวมาผลักหรือดึงถ้าแตะปุ๊บต้องต้องผลักแตะปุ๊บต้องผลักถ้าแตะปุ๊บแล้วดึงของมาไม่มาโอเคนะแตะปุ๊บต้องไงนะต้องผลักเห็นไหมกล่องเคลื่อนที่ออกจากตัวนักเรียนหรือเข้าหาตัวนักเรียนครับเคลื่อนที่ออกจาก ตอ้นักเรียนครับอ่าถ้าแตะแล้วดึงปุ๊บของตามมานี่คืออะไรมีพลังพิเศษนะครับเป็นแม่หมอเลยนะโอเคต่อมาครับดูนักนี่อีกคนหนึ่งครับเมื่อกี้โดบิตะนะฮะคนนี้เด็กคือซึงนินะเด็กคืซึงนินะครับสังเกตตรงมือเขาไม่ได้เอามือไปแค่ไปดันนะไม่ไม่ไม่ใช่แค่แตะเขาเอามือไปจับกล่องนี้เลยนะจับกล่องไว้อย่างนี้ยจับกล่องไว้แล้วก็โอ้นะครับ ใช้กล้ามเนื้อแขนที่เล่นเวทมาอย่างหนักหน่วงนี่แหละนะครับดึงอ,อนะครับดึงแล้วของก็เคลื่อนที่เข้าหาตัวเขาเองครับทุกคนสังเกตเลยนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยนะครับเมื่อออกแรงกระทําต่อกกล่องแล้วกล่องเกิดการเคลื่อนที่นะครับจากหยุดนิ่งแล้วเกิดการเคลื่อนที่ด้วยการอาศัย แรงนะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่นั้นแตกต่างกันครับรูปนี้เคลื่อนที่ออกจากตัวนักเรียนและรูปนี้เคลื่อนที่เข้าหาตัวนักเรียนนะครับมาเลยคุณครูถามน,นะ <_ T 3> <_ là> แต่ละคนออกแรงอย่างไรบ้างอะไรครับคนแรกโดบิตาครับผมออกแรงผลักครับนี่เด็กคือซงนี้ครับผมออกแรงดึงครับนี่นะครับคนหนึ่งออกแรงผลักอีกคนหนึ่งออกแรงดึง กล่องมีการเคลื่อนที่ไหมค้ะนี่คุณครูทำมือแบบน่ารักมากนะกล่องมีการเคลื่อนที่ไหมค่ะนะครับมาแล้วครับเคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่ครับตอบเหมือนกันเลยตอบพร้อมกันเลยนะครับมาถ้าเราไม่ออกแรงไปที่กล่องจะเกิดการเคลื่อนที่ไหมลองนึกภาพนะครับมีกล่องใบหนึงวางเอาไว้พวกเรายืนจ้องครับกล่องใบหนึงวางบนโต๊ะเรายืนจ้องครับยืนจ้องครับห้ามโดนห้ามดึงห้ามผัก สักพักหนึ่งกล่องขยับเองอันนี้คือผีหลอกนะครับดังนั้นก็แสดงว่าท่าเราไม่ออกแรงเนี่ยกล่องก็ไม่เคลื่อนที่หลอกโอเคไหมครับอ่าแสดงว่าการทดลองนี้นะครับเราพบว่าเมื่อออกแรงแล้ววัตถุนะครับที่หยุดนิ่งก็จะเริ่มเคลื่อนที่แต่ว่าแรงนั้นต้องเป็นแรงที่มากพอนะครับถ้าแรงน้อยเกินไปก็ไม่ไหวจริงมากนะครับ งั้นพวกเรามาลองตอบคำถามกันเลยดีกว่าครับคำถามชวนตอบการดึงหรือการพักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุจึงทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะครับเพื่อนเพื่อนโอ้นะนี่มาตีสีเราเฉยเลยนะครับเรียกล้อเพื่อนนะรู้จักหรือ,อยังรู้จักหรือ,อยังนี่ชิลินดาชิลินดาโอเคป่ะนะครับ <ๆ S 2> เพื่อน,เพ,อนเพื่อนคิดว่าแรงดึงและแรงลักมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ ทั้งแรงดึงและแรงผลักนั้นทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเกิดการเคลื่อนที่ได้ทั้งคู่เลยครับเพียงแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ทิศทางนั่นเองครับนั้นส่วนที่เหมือนกันคืออะไรเอ่ยส่วนที่เหมือนกันนะครับของแรงดึงและแรงผลักนั่นก็คือทำให้วัตถุที่หยุดนิ่งนะครับ วัตุที่หยุดนิ่งนั้นจุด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 เกิดการเคลื่อนที่ครับผมจากที่หยุดนิ่งนั้นเกิดการเคลื่อนที่อันนี้คือเหมือนกันทั้งสองอย่างเลยนะครับแรงดึงก็ทําได้แรงผลักก็ทําได้เหมือนกันครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันอ้าวมาแตกต่างกันตรงไหนนะ่าเมื่อกี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือชัดเจนมากเลยนะครับ ว่ากล่องเนี่ยนะครับวัตถุเนี่ยมันมีทั้งการเคลื่อนที่ออกจากตัวเราและเคลื่อนที่เข้าหาตัวเราครับก็อาจจะมีทั้งเคลื่อนที่ออกจากตัวออกจากตัวหรืออาจจะเคลื่อนที่เข้าหาตัวก็ได้ครับเข้าหาตัวของผู้ที่ออกแรงนะเข้าใจนะครับมันก็จะมีทั้งความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันนะครับตอบก,กันไปเรียบร้อย โอเคมาต่อกันเลยนะครับมาลองดูข้อสอบเน้นการคิดกันดูนะครับว่าพวกเราเนี่ยนะครับรู้แค่นี้นะครับพอจะทําข้อสอบกันได้ไหมเริ่มเลยครับบอกว่าข้อใดสรุปเกี่ยวกับแรงไม่ถูกต้องนะครับเน้นคําว่าสรุปเกี่ยวกับแรงไม่ถูกต้องเจอข้อถูกดีใจนะแต่ห้ามเลือกนะครับโอเคหนึ่งเลยบอกว่า แรงหนึ่งเป็นการออกแรงกระทาต่อวัตถุครับอันนี้แน่นอนครับแรงเป็นการออกแรงกระทําต่อวัตถุแล้วคําว่าดึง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 ,ดง,ดงเป็นการ آ, ทําให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานั่นเองครับ ต่อมาครับ2ครับอันนี้ถูกนะ1ถูกนะ2แรงผลักเป็นการออกแรงกระทําต่อวัตถุแต่ว่าไม่ได้เข้าหาครับเมื่อกี้ดึงเข้าหานะแต่ถ้าผลักก็ต้องใหไเอ่ย <c oughs> เคลื่อนที่ออกจากตัวเราถูกต้องครับเก่งมากๆเลยครับ3 เมื่อออกแรงผลักหรือออกแรงดึงวัตถุจะทําให้วัตถุหยุดนิ่งเสมอเดี๋ยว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 ออกแรงแล้วนะครับวัตถุอาจจะนิ่งเหมือนเดิมก็ได้ถ้าแรงเราน้อยโอเคไหมแต่วัตถุอาจจะเกิดการเคลื่อนที่ก็ได้ถ้าแรงของเรา มากพอโอเคนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องหยุดนิ่งเสมอใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ครับผิดตรงคําว่าเสมอนี่แหละเพราะว่ามันอาจจะเกิดการเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งก็ได้ไม่ได้จะต้องเกิด เหตุการ์หยุดนิ่งสเสมอไปโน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 ต่อข้อที่3ครับได้นะครับมาต่อกันเลยตืดแรงที่กระทำต่อวัตถุในข้อใดมีผลต่างจากวัตถุข้ออื่นนะมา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 มเข็นรถเข็นดันท้ายรถยนต์เตะลูกฟุตบอลนะครับ3อันนี้ครูแม็กบอกเลยว่าเหมือนกันครับนี่คือรถเข็น รถเข็นไปเลเป็นวิวแชร์เป็นวิวแชร์อ่าเป็นรถเข็นของผู้นะครับพิการนิดนึงนะผู้พิการแล้วเราก็ไปเข็นครับเอาไปเข็นเวลาเราไปเข็นเนี่ยนะครับเราออกแรงนะครับผลักวัตถุครับออกแรงผลักวัตถุไปข้างหน้าผลักออกจากตัวเราอ่าต่อมาครับไปเข็นรถยนต์ครับรถยนต์มาจอดขวาเนี่ยเราเข้าไม่ได้เลยเนี่ยต้องเข็นนะครับหนึ่งสองสามเข็นเลยจื๊บจื๊บจ๊บเราออกแรงเลย เราออกแรงผลักครับให้รถยนต์ขยับออกจากตัวเราโอเคไหมต่อมาครับเตะลูกฟุตบอลครับนี่คือลูกฟุตบอลครับและนี่คือรองเท้านะครับรองเท้าผ้าใบวิ่งมานี่คือขานี่คือขาหนึ่งสองซ้ำออกแรงเตะก็คือออกแรงผลักนั่นเองครับแต่เป็นการผลักด้วยมือหรือผลักด้วยเท้าครับผลักด้วยหลังเท้าจริงไหมผลักปึ้งนะครับเป็นการเตะให้ลูกบอลเคลื่อนที่ออกจากเราสังเกตครับ เตะล,ลูกบอลวัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเราเข็นรถยนต์รถยนต์เคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะครับเข็นอาาอาาเคลื่อนที่ออกจากตัวเราแต่ว่าตามอามาไปด้วยนะครับไม่ใช่เข็นแล้วปล่อยอาาหลุดนะครับโอเคต่อมาครับจุงสุนัขครับโอ้โสุนัขเนี่ยบ้านคูมแม็กเนี่ยเวลาพาไปเดินเล่นเนี่ยนะโอ้โหมันดีใจมากเลยครับมันจะวิ่งครับมันจะวิง่งน่าจะวิ่งนะครับเราต้องมีเชือกจุงสุนัขไว้ครับเวลาสุนัขวิ่งไปด้านหน้านะครับเชือกจะหย่อนหรือตึง เชื่อจะตึงเลยเชืออจะตึงเลยตึงอย่างนี้เลยเชืออตึงเลยเพราะว่าเราต้องออกแรงดึงสุนัขเอาไว้อย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบไปดึงดึงดึงให้สุนัขเข้ามาหาตัวเราถ้าไม่ดึงสุนัขไปไหนไปนู่นโอเคไหมจับไม่ทันเลยนะครับพันหนึ่งนะครับเป็นแรงดึงนะครับแรงดึงนะครับ สองสามและสี่เป็นแรงผลักนะครับแตกต่างจากข้ออื่นจริงเป็นข้อไหนเอย่ยเป็นข้อที่หนึ่งนั่นเองครับผมใครตอบถูกยกมือขึ้นครับเก่งมากเลยข้อนี้ยากนะครับแต่ว่าทุกคนก็คิดกันได้ใช่ไหมนักเรียนปสามเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับดังนั้นเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าแรงและผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับสรุปได้ว่าอย่างไรครับ ในชีวิตประจําวันของเรามีกิจกรรมที่ต้องออกแรงนะครับกระทําต่อวัตถุต่างๆซึ่งบางกิจกรรมต้องออกแรงดึงใช่ไหมอ่านะครับบางกิจกรรมต้องออกแรงผลักนะครับหรือบางกิจกรรมอาจต้องใช้ทั้งแรงดึงแล้วก็แรงผลักนะครับเดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ผลักเดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ผลักเห็นมานะครับมีอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นเองครับเราเคยสังเกตหรือไม่ว่าในการออกแรงทํากิจกรรมต่างๆเช่นเล่นฟุตบอลนะ กวาดบ้านนะครับมันมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรถ้าเล่นฟุตบอลนะหนึ่งสองสามวิ่งมาเตะไปนู่นเลยแต่กวาดบ้านเนี่ยเดี๋ยวก็ผลักไม้กวาดออกจากตัวเดี๋ยวก็กวาดไม้กวาดเข้าหาตัวมีทั้งผลัก,ม,ลก,ม,ลกมีทั้งดึงมีทั้งผลักมีทั้งดึงเห็นไหมแตกต่างกันนะครับมีความแตกต่างกันมาดูรูปนี้ครับเป็นรูปสุดท้ายของพวกเราเห็นไหมครับโอ้โหรูปนี้ถามเลย เป็นการดึงหรือเป็นการผลักครับผมอเล่นอะไรเอ่ยเล่นชักกระเยอะฮึ่มฮโอ้โหตอนนี้เราบอกคุณแม่บอกว่าตื่นเต้นมากครับเป็นการแข่งขันนี่คนนี้หน้าจริงจังมากคนนี้หน้าจริงจังมากดูแววตาของเขาเราดูแววตาของเขานี่แววตาของเขาอืสู้เลยครับเม้มปากเม้มปากเข็นเข็นแรงสุดๆเลยครับแล้วโอ้โหฝั่งนี้เด็กผู้ชายสามคนครับหนึ่ง สองสามดึงกันเต็มที่โอ้คนนี้ดึงโดยใช้โอ้โหตัวทั้งตัวถาโทมนะครับฝั่งนี้เด็กผู้หญิงย <ys> ืนอยู่คนเดียวสุดยอดไหมสุดยอดมากแถมใช้มือเดียวด้วยอีกข้างหนึ่งถือเต็มอยู่โอ้โวนะครับบอกเลยว่าสามคนนี้ <ys> สู้ผู้หญิงคนเดียวไม่ได้นะฮ <ys> <ys> นะมาดูคําถามเลยฮนะบอกว่าการดึงและการผลักมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรครับสรุปเลยครับถ้าเป็นรูปนี้คือการดึงนะฮะแก๊งผู้ชายแก๊งนี้ พยายามจะดึงเด็กผู้หญิงคนนี้เข้าไปหาตัวของเขาเองนะ,นะครับแต่ว่าทําอะไรเธอไม่ได้เธอแข็งแกร่งมากนะครับเพราะฉะนั้นการดึงกับการผลักนั้นแตกต่างกันกีฬาชักเอยอคือด,ด,ดึงดึงดึงอ่ะถ้าเป็นกีฬาซูโม,โมซูโมกินเยอะๆโอ้ตัวใหญ่อ้วนอา่าดันดันกันผลักกันพักพัก ผลักให้อีกฝ่ายหนึ่งไปงาตกเวทีชนะเลยเห็นไหมกีฬาก็มีทั้งดึงและก็มีทั้งผลักนั่นเองนะครับวันนี้นะครับครูแม็กก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะฮะกลับไปทบทวนนะครับโดยใช้หนังสือเล่มนี้ครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .3 เล่มที่1ของอักษรนะครับและอย่าลืมนะครับนำความรู้ในวันนี้มาสังเกตรอบตัวเราครับว่าในแต่ละกิจกรรมของเรานั้นนะครับเราออกแรงดึงหรือออกแรงผลักนะครับอย่างไรกันบ้างนะครับเพราะว่าในคาบเรียนหน้า จะต้องนําความรู้ของคาบเรียนนี้มาใช้กันต่อนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนครับสวัสดีครับอ่ามาค่ะหลังจากที่เราฟังเนื้อหาจากครูแม็กไปแล้วนะคะเนื้อหาเหมือนเราเรียนในห้องเรียนเลยนะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแรงเนาะอ่าเราเรียนในเรื่องหน่วยของกรแรงและการเคลื่อนที่นะคะเมื่อกี้ครูแม็กก็พูดถึงแรงดึงกับแรงผลักนะคะแต่ว่า ก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบเกี่ยวกับแรงหนึ่งกับแรงผักเนี่ยเราจะพูดถึงแรงที่เกิดจากธรรมชาติเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็เกิดจากตัวเราหรือกล้ามเนื้อของตัวเราเองนะคะเหมือนครั้งที่แล้วนะทีนี้ใบงานนี้เราจะดูจากรูปภาพนะคะ,ะเด็กๆเ,เห็นภาพในรูปภาพจะมีทั้งหมด 6รูปภาพนะคะถ้าในใบงานไม่ชัดอ่ะให้ดูพร้อมกับผุณครูนะคะวิธีการทําก็คือให้เด็กๆนําข้อความนะคะในกรอบนะคะมาเติมลงในใต้รูปภาพนะคะให้ตรงกับลักษณะการเกิดของแรงนะคะเช่นกรอบสีฟ้าบอกว่าเป็นแรงที่เกิดจากธรรมชาติแรงที่เกิดจากธรรมชาติลักษณะการสังเกตก็คือจะเป็นแรงที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาจะเป็นแรงที่เกิดขึ้นเองอย่างเช่นพายุฝน ผล,ลไม้ร่วงจากต้นหรือแม้แต่ใบไม้ร่วงจากต้นนะคะในผ้ามั้คะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงที่เกิดจากาถ้าพูดทั่วไปก็จะเป็นภัยธรรมชาติภัยพิบัติอย่างนี้นะคะต่อไปแรงที่เกิดจากกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็คือเป็นการออกแรงทั้งแรงดึงและแรงผลักนะคะตัวนี้วิธีสังเกตส่วนแรงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นตัวนี้เวลาสังเกตนะคะเด็กๆก็จะให้คิดถึงเครื่องทุ่นแรงนะคะอย่างเช่นอ่า เครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะรถมอเตอร์ไซค์รถ, side, รถจัก,กรยานพวกเนี้ยเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ภาพที่1กันก่อนภาพที่1จะเป็นรูปของเด็กผู้ชายสองคนกําลังดึงเชือกหรือว่าเขาเรียกว่าชักกเละนะคะกับคุณแม่นะคะอ่าเด็กผู้ชายคนนี้ใช้แรงดึงคุณแม่ก็ใช้แรงดึงเห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าแรงดึงนะคะแรงดึงที่ครูแม็กสอนเมื่อกี้ก็คือเราจับวัตถุนะคะแล้วออกแรงแต่ถ้าเป็นแรงผลักก็คือเราแตะวัตถุแล้วก็ออกแรงดันไปออกจากตัวนะคะเราเรียกว่าแรงผลักแรงต,ตัวนี้นะคะจะเป็นแรงที่เกิดจากกล้ามเนื้อนะคะอ่าใช่ไหมเพราะว่าเราออกแรงเองนะคะเราออกแรงนะคะดึงว<ๆ>ัตถุเองจะเป็นแรงที่เกิดจากกล้ามเนื้อเด็กๆก็เข<ๆ>ียนลงไปเลย แรงที่เกิดจากกล้ามเนือ้ออ่าเด็กๆก็เขียนลงไปแบบนี้เลยนะคะอ่าต่อไปภาพที่2นะคะอ่าภาพที่2จะเป็นภาพของลมพายุฝนหน้าเมื่อวานพายุฝนเข้าใช่ไหมคะตัวนี้เ่ะค่ะเป็นแรงที่เกิดจากเกิดจากอะไรลูกธรรมชาติหรือว่ามนุษย์ แรงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะอ่าตัวนี้เป็นทาย,ยุฝนฟ้าคะนองนะคะเป็นแรงที่เกิดจากธรรมชาติข้ออะไรอ่ามนุษย์ไม่สามารถกำหนดแรงชนิดนี้ได้นะคะอ่าก็จะมีคนที่คาดการก็คือกรมพยากรณ์อากาศ<ม>ใช่ไหมคะอ่าตัวนี้จะเป็นแรงที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นเราไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้น อาจจะสร้างความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็บ้านเรือนนะคะตัวนี้เป็นสิ่งที่กําหนดไม่ได้ต่อไปเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งนะคะกําลังยกกล่องนะคะการยกกล่องนะคะก็คือดึงกล่องขึ้นมาเนี่ยกล่องเม่มีมวลน,นะคะกล่องอาจจะหยุดนิ่งหรือว่าเคลื่อนที่ได้เกิดจากแรงของคนยก แรงตัวนี้จะเกิดจากแรงของกล้ามเนื้อนะคะเด็กอาจจะยกไม่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้ออะไรยังไม่แข็งแรงผู้ใหญ่อาจจะยกกล่องขึ้นได้ทันทีนะคะตัวนี้เป็นแรงที่เกิดจากกล้ามเนื้ออ่าเด็กๆเ,เค้ลงไปเลยอต่อไปเรือไหคะเห็นเรือขนาดใหญ่ไหมตัวนี้แหละคะ่ะที่คุณครูพูดถึงก็คือเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะเป็นอ่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะตัวนี้จะเป็นแรงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะคนสร้างขึ้นนะคะเรือไม่ได้เกิดขึ้นเองนะมนุษย์สร้างขึ้นเพื่อถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะนิยมเคลื่อนที่โดยใช้เรือเป็นหลักเพราะว่า,าส่วนใหญ่นะคะภูมิภาคเราจะมีแม่น้ําเป็นองค์ประกอบถึง70%นะคะดังนั้น,นเขาจะใช้แม่น้ําในการเคลื่อนที่นะคะสมัยก่อนก็จะมีเรือหางยาวอย่างเงี้ยค่ะเรือ แจวเรือพายนะคะใช้ในการเคลื่อนที่ยังไม่มีเครื่องบินและก็รถยนต์นะคะพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็มีการสร้างถนนนะคะแล้วก็มีการผลิตรถยนต์ขึ้นเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ให้เราเคลื่อนที่ได้สะดวกขึ้นนะคะถ้าสมัยก่อนคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่แกปู่ย่าตาใหญ่เขาจะใช้การเดินนะคะเดินข้ามทุ่งนาเดินข้ามห้วยข้ามหนองนะคะใช้เวลานาน พอมีรถยนต์ก็สะดวกขึ้นเราก็จะเดินทางได้เร็วขึ้นนะคะปลอดภัยขึ้นนะคะต่อไปเด็กผู้ชายนะคะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีใบไม้ปลิวลงมานะคะใบไม้เนี่ยเมื่อจเจริญเติบโตเต็มที่นะคะเขาก็จะมีลักษณะเหี่ยวเฉาแล้วก็ร่วงหล่นจากต้นนะคะตัวนี้เป็นแรงที่เกิดจากธรรมชาติ แรงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะอ่าจะไม่มีการฝืนธรรมชาติก็คือปล่อยให้ต้นไม้เนี่ยหล่นลงเองตามธรรมชาตินะคะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นรูปตุกตุกอ่ารถตุกตุกนี้ผู้โดยสารรถตุกตุกก็คือเครื่องทุนแรงเหมือนกันกับรูปของเรือนะคะตัวนี้จะเป็นแรงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะเป็นเครื่องทุนแรงอ่าเป็นแรงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อใช้ในการทุ่นแรงดังนั้นในวันนี้นะคะตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วจนถึงชั่วโมงนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องแรงครูแม็กก็มาสอนเรื่องแรงและการแรงดึงและแรงผักนะคะตัวนี้จะเป็นการพูดถึงว่าชนิดของแรงที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะคะตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็อาจจะมีแรงจากธรรมชาติแรงที่เกิดจากการกระทําของมนุษย์ แรงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นใช่ไหมคะส่วนวันนี้อ่าก็เป็นเหมือนกันก็คือมีแรงธรรมชาติแรงจากกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาแล้วก็แรงที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยคําว่าแรงนะคะหมายถึงสิ่งที่กระทาต่อวัตถุแล้ววัตถุเกิดการเคลื่อนที่ถูกไหมคะนะทีนี้เราก็จะมาพูดแล้วก็ทำรายงานเรื่องของที่ครูแม่พูดไปนะคะชั่วโมงต่อไปเรื่องแรงดึงและแรงผลักนะคะในภาพ อ่าอย่างเช่นภาพที่1นนะคะรูปนี้การดึงชักเกอะตัวนี้คือแรงดึงนะคะอันนี้เป็นแรงจากธรรมชาตินะคะไม่ใช่แรงดึงและแรงผวากันนี้ก็เป็นแรงยกเข้าหาตัวก็คือแรงดึงนะคะอ่าอย่างเช่น2อตัวอย่างนี้นะคะเราจะมาเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าอ่าขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนแล้วก็ทำรางานให้เรียบร้อยนะคะพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ